ก็หัวข้อนี้เลยนะคะ คุณแม่ที่มีแต่ให้ วันนี้นะคะที่เรานะคะมีความเจ็บปวดใดๆกับผู้ชายของเราเรียกว่าพ่อของลูกแล้วกันเนาะถ้าให้คิดถึงคำพูดนี้แล้วกันว่าแม่นั้นมีแต่ให้ วันนี้แม่ยอมเจ็บปวดเพื่อให้ลูกมีความสุข วันนี้แม่ยอมอดทนเพื่อให้ลูกนั้นไม่ขาดพ่อ วันนี้แม่ยอมนะคะสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองนะคะ เพื่อให้อะไรคะหัวใจดวงน้อยๆอันนี้นะคะ ไม่ขาดแคลนซึ่งความรัก แม่ไม่ยอมแสดงอาการใด ๆ ที่แม่รู้สึกเลยนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะแม่นั้นแคร์หัวใจของลูกนะคะ นี่ค่ะ แม่นั้นมีแต่ให้นะคะ ไม่ใช่แม่ไม่เจ็บปวด ไม่ใช่แม่ไม่อยากร้องไห้ ไม่ใช่แม่ไม่ทุกข์ทน แต่แม่แสดงเพราะว่าแม่ต้องการให้ลูกของแม่มีความสุขนะคะ อันนี้ง่าย ๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ ผู้หญิงคนใดนะคะ ที่มีลูกก็จะเข้าใจเรื่องนี้เลยทำไมเราต้องเข้มแข็งปานนั้น เพราะอะไรคะ เพราะมีหัวใจน้อยๆนะคะที่ยังอ่อนแออยู่ตรงนั้นนะคะ เราจะต้องเข้มแข็งก่อนจนกว่าเขาจะโตกว่าเขาจะรู้เรื่องนะคะ อย่าให้เขามาเจ็บปวดกับเราด้วย บางคนร้องไห้ฟูมฟายด่าพ่อของเขานะคะ เขาไม่รู้เรื่องนะคะว่ามันคืออะไร ให้เขาโตก่อนนะลูก ให้เขามีครอบครัวก่อน ให้เขามีความรักก่อน เขาถึงจะเข้าใจนะคะ ว่าทำไมนะคะ ว่าทำไมนะคะครูเนี่ยเป็นหนึ่งคนเมื่อก่อนที่เคยมองว่าทำไมแม่ครูต้องว่าพ่อครูนักหนานะคะ ผู้ชายผู้ชายเขามีเมียหลายคนแต่เขาเลี้ยงได้แล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ สุดท้ายค่ะ คุณรู้ไหมพอครูมีครอบครัวเองถึงเข้าใจหัวใจแม่ว่า อ๋อ ที่เขาทนไม่ได้เพราะผู้ชายคนนั้นเฉยชากับเขา เย็นชากับเขา จะมีอีกร้อยคนพันคนก็ไม่เป็นไร แต่อย่าเฉยชาได้ไหม ใจเย็นชาได้ไหม รักหัวใจดวงนี้บ้างได้ไหม รักคนคนนี้เมตตาคนคนนี้บ้างได้ไหม ผู้หญิงต้องการแค่นี้นะคะ ต้องการแค่นี้ ต้องการความรักความเมตตา แต่ผู้ชายพอ พอเบื่อ ก็จะแสดงผู้หญิงก็เป็นส่วนเกินอ่ะ เออ อย่างเงี้ย เป็น เป็นทำตัวไม่น่ารักอ่ะ ผู้ชายนะคะ ก็ ก็มีผู้ชายหลายบ้าน แต่ผู้ชายบางบ้านก็น่ารักนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ชายในนี้จะรุมกระทืบครูกัน <laughs> นะคะ อันนี้ก็แม่นั้นมีแต่ให้นะคะ แม่นั้นมีแต่ให้นะคะ เออ นะคะ แม่นั้นให้ลูกหมดแล้วนะคะ ทั้งหัวใจ ทั้งร่างกาย ทั้งเลือดเนื้อนะคะ แม่นั้นมีแต่ให้